สวัสดีครับวันนี้ผมมาลงพื้นที่บางเขนนะครับ ที่จริงแล้วจะไป วัดพระศรี แล้วก็ไปเดินดูสวนสาธารณะอะไรต่างๆแต่บังเอิญระหว่างทางมาสังเกตว่าทำไมแถวนี้สะอาดครับ คือครูปกติเดินไปทุกเขตก็จะมีขยะมีอะไรที่สะอาดจริงๆหันมามองดูก็เจอแบบพี่ๆนั่งอยู่ นะครับ ก็เข้าไปทักทายแล้วครับทักทายโดยไม่ได้เจตนานะครับ คือทักทายแล้วก็ถามว่าเออวันนี้ทำไมทำถึงสะอาดเหลือเกินก็ทักทาย มีระดับตัวแม่ก็มีแม่ต้อมอย่างเงี้ยนะครับ น่ารักมากนะฮะ ก็ถามหรือว่าระดับ ลูกๆก็มีอย่างน้องทิพย์น้องนุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเขาก็มาพักรวมกันเดี๋ยวก็มีงานต่อ ก็สัมภาษณ์นะครับเพราะหลายๆท่านเนี่ย เวลาเราอยู่ในเมืองกรุงเทพขยะเยอะ พอเรา เดี๋ยวนี้มีกระดาษทิชชู่อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยพลาสติกปั๊บโยนทิ้งแล้ว ก็จะได้เห็นว่าคนที่เขาเก็บกวาดเนี่ยเขาทำงานลำบากยังไง ผมก็เลยมาสัมภาษณ์ว่า แม่ๆน้องๆเนี่ยนะครับ เขาจะมาทำที่บางเขนเนี่ยทั้งวัน เขามาจากไหน นะครับแม่ต้อมนี่ต้องมาจากสายไหมใช่ไหม สายไหม ทิพทิพมาจากรามอินทรา นะฮะเขาก็ มีมอเตอร์ไซค์ คันหนึ่งไม่ได้มาคนเดียวนะต้องไปส่งลูกเรียน นะครับไปกลับนี่ค่าน้ำมันก็เป็นร้อย นะครับ ทีนี้ มาทำงานแล้วเนี่ยจะอยู่อะไรยังไงกัน ก็ถามถามแทนทุกท่านนะครับว่า อาชีพที่ทำให้กรุงเทพน่าอยู่สะอาดเนี่ย นะครับเขาต้องทำอะไรบ้างนี่น้องโอ๋สุดหล่อ เพิ่งบรรจุมา เงินเดือนเขาได้มาเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญ เขาให้เท่านั้นเลย นะครับอาจจะดีหน่อยมีวันลาได้ จะว่าแล้วก็ดีกว่า อาสาสมัครเพราะอาสาสมัครโดยเฉพาะครูพี่เลี้ยงเนี่ยนุ่น ลาไปไหนก็ไม่ได้เลย เงินหายนะครับจะดีกว่าสักนิดนึงนะครับแต่ประเด็นที่บอกคือ เขาไม่ได้บรรจุนะครับ ทีนี้เวลาเขามีลูกอะไรต่างๆถามนุ่นถามทิพย์ทิพย์ก็ยังลูกเล็กนุ่นก็ ลูกโตแล้ว นะครับคือโตเนี่ยหมายความว่ายังช่วยเองไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีค่าเล่าเรียนอะไรเลยยิ่งแม่ต้อมเนี่ยลูกต้องส่งเรียนโรงเรียน มหาลัยเอกชนด้วย คือเทอมนึงก็หลายตังค์อ่ะเพราะเอกชนก็ต้องจัดการเองว่าเขาไม่ได้ ก็เลยอยากให้คิดว่า วันนี้ เราอยากให้กรุงเทพดีอยากให้เจริญเราอยากมีครูดีๆอยากให้กรุงเทพสะอาดเนี่ยแต่เราดูแล คนเราเองกันอะมากน้อยแค่ไหนบอกได้เลยว่าก็ยังดูแลไม่ได้ ไม่ได้ทั่วถึงนะฮะ ตรงนี้ผมว่าคำว่ากรุงเทพ วิสัยทัศน์ที่ต้องเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบอาเซียนเนี่ยมันเริ่มต้นจากคนนะฮะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้เจตนานะครับบอกเลยไม่ได้มีจัดฉากเลยเดินมาอย่างเดียวเลยนะจะไปที่อื่น มาเจอเห็นสะอาดก็เลยทัก แล้วน้องๆคุยสนุกด้วยดูเจ้านี่ดิดูเห็นไหมไม่กล้าให้เปิดปากออกมาเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม ชื่ออะไรครับ บุ๊ก บุ๊กอย่าเปิดปากออกมาเลยนะ เห็นไหม ก็มีความสุขนี่คิดถามนุ่นนุ่นมีลูกกี่คนนุ่นมีลูกกี่คน
สาม
สามมีผัวกี่คน
หลายคน
เนี่ย บอกมีรุ่นสามแล้วทันอีกนะบอกว่ามีผัวหลายคนเลยบอกต้องไฮไฟหน่อย นะฮะคือ ผมว่า กรุงเทพมันน่าอยู่ตรงเนี้ย ที่มันน่าอยู่อย่างเงี้ยเพราะมีคนอย่างเนี้ยที่คอยดูแลเราอันดับแรกเห็นแล้วนะ ผมจะไม่ใครก็กรุณาอย่าทิ้งขยะไม่ว่าลงท่อลงอะไรเลยนะเพราะทุกคนเนี่ยเหนื่อยหนักหนาแสนสาหัส แล้วก็ตั้งใจนะครับว่ามีโอกาส มารับใช้ผู้ว่ากทมเนี่ย ผมว่าการที่จะดูแลคนทั้งกรุงเทพเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยต้องดูแลคนกทมให้ดีซะก่อนเพราะเขาดูแลลูกเรา ให้ชีวิตเขาอย่างนั้นไม่ได้เขาดูแล สิ่งแวดล้อม ให้เราอยู่อย่างมีความสุข ผมว่าเรื่องนี้เราต้องกลับมาดูใกล้ๆตัวเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณขอบคุณที่มาเจอเพื่อนใหม่โดยไม่ได้เจตนานะครับแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวหลายเรื่องก็อยากจะแชร์ด้วยกันให้ท่านเห็นนะครับก็ขอบคุณมากเดี๋ยวจะไปเดินดูที่อื่นต่อนะครับขอบคุณมากแม่ต้อมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากอยู่ขอบคุณมากนะครับ